ครับ ร้านตำน้ำแตก ไลน์แมนสี่หนึ่งเจ็ดสี่
สมศักดิ์ปะคะ
ใช่แล้วครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับไปแล้ว let's go สวนเป็ด ย่าง โอ้ไลน์แมนสองศูนย์แปดหนึ่งได้แล้วครับ ไปแล้ว
Yeah!
ก๋วยเตี๋ยวหมาล่านะครับ ไลน์แมน ไปแล้ว มีสองถุงใช่ไหมครับ ก๋วยเตี๋ยวหมาล่า ไปแล้ว let's go วันนี้มาไกลครับ โอ้ จิ้มจุ่มอีสาน เกือบถึงตลาดน้ำไซน้อยครับ อืมได้แล้วครับ โอเคขอบคุณครับไปแล้ว let's go โรตี ไลน์แมนแปดสามห้าสอง ได้แล้วครับไปแล้วโอเค let's go เอ ดีนะเอเชสเตอร์ อืมขอบคุณครับ โอเคได้แล้วครับไปแล้ว โอเค ได้แล้วสี่หกเก้า ครับผม รอนชอน โอเคสี่หกเก้า ขอบคุณครับ